ข้าวเบิ่งปลาคอครับปลาคอที่ผมเลี้ยงไว้ครับ มันสิใหญ่บ่เท่ากันครับ ปลาคอนี่มันแย่งกันกินอาหาร สามเดือนนะครับ สองเดือนหรือสามเดือนได้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่สุด เอาสั่งมาหกสิบตัวเดียวเท่านี้แหละครับ กินอาหารตัวนี้ถ้าจะบ่รอดแต่ตัวนึงเนี่ยถ้าจะตายแล้วล่ะ โดดดีครับ ที่ขึ้นมานี่ครับนี่ไต่ตก นั่นไงครับมันบ่มีอาหารให้มันกินอาหารแบบ อาหาร ปลาเพราะว่าปลาข้อนี่มันจะกินอาหารนั่น กินเนื้อครับมันจะกินปลาคือกัน เปิดน้ำออกดีๆกัน โดดดีโพด ปลาดุกก็พอปลาดุก เป็นปลาข้อ หกสิบ หกสิบตัวก็เหลือแค่นี้แหละครับ ผมจะปล่อยก็จะปล่อยออกประมาณนี้ครับน้ำครับ แต่อยากดีก็คือล้างออกหมดเลยครับนี่ เปิดล้างน้ำเหม็นน้ำข้าวออก นี่ถ้าจะตัวใหญ่ใหญ่สุดนะครับตัวนี้ มันมีตัวหนึ่งครับผมจับใส่กระมังไว้มัน มันจะตายครับ เพราะว่า หน่อยมันมากินเงี้ยอะไรถ้ามันไม่ตายหรอก เดี๋ยวผมจะปล่อยไปก่อนครับ ขีบมันกับปูนกินครับผม ปูนมากเลยวันนี้มันติดมาน้ำผักตบ ตัวนึง ผมจะเอาออกเลยครับ เดี๋ยวที่เน่า ผมสิบดให้ปลาไหลกิน ไปพาไปเบิ่งปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ครับปลาดุกผม ใหญ่แล้วครับ สี่ตัวมีโลแล้วครับปลาดุก ประมาณสี่ตัวโลครับ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้วครับ ถ้าตัวใหญ่ก็มัวตัวนี้ ปลาดุกเป็นร้อยครับเรือซ้ำนี่แล้วมันตาย มัน บ่อมัน หน่อยวะครับมันยังไงผมก็บ่เข้าใจกัน มันกัดกันนะครับมันกัดกันตายแล้วผมว่าซิดกัน ตัวนี้หมุนเข้าไปอยู่หัวบ่รวมก็ยังหมุนเข้าไปอยู่ บิ๊กอุยครับ เปิดน้ำล่างอีกสัก หน่อยครับ มันดีอย่างครับบ้านผมมันมีคลองน้ำครับคลองน้ำคลองน้ำหลังบ้าน ครับ มันจะไหลออกพุ่นครับ ไหลออกหลังบ้านครับ เป็นคลองน้ำ เดี๋ยวผมสิล้างบ่อปลาคอ ล้างบ่อปลาคอแล้วก็สิล้าง บ่อปูครับ ผมจะตัดเป็นคลิปครับ คลิปล้างบ่อปลาคอ แล้วก็ล้างบ่อปู ล้างบ่อปลาไหลครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งครับปิดปิดไว้ครับ เป็นบ่อปลาคอครับโอ้โดดดีฮะ ถ้ามันตัวรุ่นนี้ผมก็สิ ปล่อย เอาท่อออกได้แล้วครับมันตัวน้อยอยู่ แต่ก็ว่ามันก็รอดตายหรอก ปลาคอ มันก็รอดตายแล้วล่ะครับ เปิดน้ำแห้งแล้วก็จะเอาน้ำใส่ครับ ล้างก็จะบ่ล้างดีหรอกครับ ผมเอาผักตบมา โอ้ยโดดดีแท้ น้ำมันคือน้ำแห้งกันล่ะ ถ้าเสียวออกก้อนก็ แห้งแล้วแห้งแล้วน้ำ เรียบร้อยครับ ตกลงนี่ซะละ โอ้ยไม่ไว้ใจกล่องตก เดี๋ยวปิดไปกันครับ ปิดเราจะเอาน้ำใส่ ผมเฮ็ดผิดครับเฮ็ดผิดสูตรนะว่าโอ้ยผมเอาออกข้างนี่ก็ได้แล้วน้ำ อันนี้เอาไปใส่บ่อปลาดุกครับ เพราะว่ามันลิงไม่ต้องขี่ครับ ถ้าจะเอาปูนมาใส่ไม้ก็ ปลาจะเสียไว้ยังไงครับไงละรอให้หมดสูตรนี้ก่อนครับ เนี่ยครับ เพราะว่าผมมัน กำลังขุน เลี้ยงปลาไหลอยู่ครับ เนี่ยผมจะบ่เลี้ยงก็ได้ปลาผมจะเลี้ยงปลาไหลหมดครับ เลี้ยงปลาไหลไปเยี่ยนหมดถ้า ผมเห็น มันไข่ปลาไหลผมไข่ผมก็จะเลี้ยงแต่ปลาไหล รอเบิ่งสัก ปีก่อนครับ ไปสักระยะก่อน ถ้าปลาลิมนี่ผมจะเลี้ยงจนมันใหญ่หมดแล้วครับถ้าปลาดุกนี่ผมจะเอาออก บ่อนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเอาน้ำมาใส่ไว้แล้วผมจะให้เบิ่งบ่อปลาดุก แล้วก็จะได้ปิดน้ำไว้ เปิดน้ำใส่ ครับ เดี๋ยวต่อไปต่อน้ำเข้ามานี่นะครับ ต่อน้ำเข้ามาแล้ว เปิดเป็นก๊อกเป็นบ่อเป็นบ่อ ปลาตัวนี้ก็จะใหญ่ขาวออกขาวครับบ่ออกดำ ปลามาปล่อยว่าแม่นมั้งมีปลากั้งตัวเดียวนะเอามาปล่อย นี่สาวมาปล่อย นะครับปล่อยไปเนี้ย เพราะมันเป็นปลาคอ ก็สิบ่กินตัวน้อยหรอกมั้ง